สู่ช่อง TNW Ranger เรียกว่าผมนนท์ ในเกม Line Ranger กันนะครับ ก็วันนี้นะ ฉันก็จะมาสุ่ม ตามล่า รับอันนี้ก่อนแล้วกัน ตามล่าเอเลนกับรีวายนะครับ ก็ รับอันนี้กัน โอเคเคียว นะ มา ตัวที่อยากได้นะครับก็คือเอเลนเลยนะ มา ไหนๆก็สิ้นปีแล้วนะ ก็ขอสักตัวแล้วกันนะครับสำหรับสิ้นปีนี้ก็นะ ขอเอเลนนะ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนรีวายถ้าได้มาก็โอเคนะครับ แต่ก็นั่นแหละ เอเลนครับผม ล้างเกลือไปก่อนสักทีแล้วกัน ตึ๊ด เจม โห โอเคมา ของจริงเลย หนึ่ง สอง โอเคนะครับ มา ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะ โอเค ก็รอรุ้นกันพร้อมกันนะครับ ก็น่าจะสุ่มประมาณสัก น่าจะ900นะครับ ไม่900ก็ สัก2รอบ อ่ะ ตัวแรกครับ เป็น ปืนลุดโคดี้ ซลี่ฟองสบู่ มูลโยธิน เจมมืด โอ้โห รอบแรกนะครับ เกลือ โอเค อ่ะ ไปสับตู้สักหน่อย โอเค อ่ะ จัดต่อ เราจะข้ามรัวๆเลยนะครับ ตึ๊ด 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 เอาได้นั่นมาตัวหนึ่งนะ โอ้โห เกลือ โอเคมา อีกสักรอบนะครับ มา รอบท้ายละ ก็คลิปนี้ก็คงสุ่มแค่ประมาณ900นะครับ ก็ คงจะมีประมาณนั้น อ่ะ ข้าม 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 มาแล้ว เยี่ยออกเว้ย ไอ้สัสกูได้แล้ว เอเลน เยี่ยม ได้แล้วโว้ย 900เว้ย โอเค เอเลน นี่ยังต่ำก็ไม่ออกรีไวล์ก่อนกูแล้วป่ะ โอเค เฮียกูพอละรีไวล์มึงยัดกระป๋องไปกูไม่เอาก็กูเอาเอเลนไล่เหี้ยไป ก็ขออภัยนะถ้าคลิปนี้มีคำหยาบแล้วก็นั่นแหละ โอเค มันออกง่ายเปล่าวะ ทำไมมันเหมือนแบบจีเอามาแจกสิ้นปีหรือคิดไปเองวะโอเคแล้วมาแม็กแล้วนะครับ เอาลนลืมนะครับ ลืมยัดกบ อ่ะกบ โอเคแม็กแล้วนะครับ มาแล้วเว้ยเอเลนโอ้ ของจริงมา โหวัตถุดิบก็พร้อมนะครับ ไปเลยเอเลน โอเค ก็ขอจัดอันนี้นิดหนึ่ง โอเคไปยัด10 165โอเค กบฟ้าชักก็น่าจะมีประมาณสัก30ตัวเห็นจะได้นะ โอเค เอเลน โอ้ย โอเคเท่าไหร่ละ <coughs> ก็215นะครับ อ่ะน่าจะแม็กละ โอเค220นะ ไอ้240ฉันพูดผิด โอเคก็ยัดตัวเกลือไปแล้วกัน ตัวนี้ฉันจะเก็บไว้นะเพราะว่าฉันไม่มีใน ID นะครับ โอเคพวกนี้มีแล้วก็ยัดย่อยไปแล้วกัน โอเค เมอร์รี่ไป เมอร์รี่แดนนาวิโยทินบราว บราวเตียงหุย โอเค ไม่ max อันนี้ ไม่ max เอาไงดีวะยัดตัวอะไรดี ฮันก็ยังไม่ max ตัวนี้แล้วกันไม่ max โอ้ย โอเค เอาตัวเราไปกินดิ ขาดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาฮันนี่ไปกินฮันนี่ก็ยังไม่ max ตัวนี้โหขาดเศษนิดหน่อย ก็ตัวนี้โอ้ยได้อยู่ยัดไป2ตัวน่าจะ max โอเค ก็เรียบร้อยนะสับเอเรนก็240 max นะครับ ฮะ ข้ามขั้นได้เลยเหรอ <laughs> ข้ามขั้นได้เลยนะ ไม่เอานะครับฉันจะไปเอาบราวอนุบิสก่อน เอเลนยังนะครับต้องรอบาวดวิดก่อนบาวดวิดนะครับยังขาดอันนี้อยู่7ชิ้นนะ ก็ใกล้แล้วก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้เป็นร่างโคลนหรือเปล่านะ อ่ะโอเคมาเอเลนครับก็ใส่ไปเลยแล้วกัน ค่าเลือดอยู่ที่ max แล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย10 ล้านโอ้ เกือบ100 ล้านอยู่นะตัวนี้ มาลองทดสอบ ใน stage หลักยังไม่ได้ยัดทีมเลยลืม โอเคยัดทีมก่อนนะครับ ทีมเอามินออกแล้วกัน ทดสอบนะครับ ด่าน400แล้วกัน มาทีมหนึ่ง โอเคก็ใช้ไป900เพชรนะ มา โหอย่างเท่ เอ้ยความเร็วในการวิ่งไม่ได้แย่นะสำหรับเอเลนนะครับ โอเคถึงจุด buff อีกรอบนึงยังไม่ได้ใช้ skill ต่อเลย อาจจะต้องเป็นร่าง hyper นะ อ่ะกระโดดข้ามครับผมตุบ แรงอยู่นะ ตุบ อ่ะแถวหน้าละ เอเลนก็6วินะครับไอ้มีคนมีเพื่อนฉันได้ วายไอรีวายด้วย โอเค ก็ดูดีนะต้องไปทดสอบหน่อย PVP นะครับ อ่ะแต่ถามว่า PVP เล่นได้ไหมก็นะครับเล่นได้2รอบโอเคได้อยู่ ตอนแรกคิดว่าไม่มีคนนกอ่ะลองใส่ในทีม ไม่มีหยุดเวลาอ่ะลองทดสอบแค่ อันนี้ก่อนหรือว่าฉันจะตัดไปตอนทำเป็นร่างอันนี้ดีเนี่ย ขอดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ขาด นิดหน่อย งูลิงด็อกเตอร์ หมูป่า มีแต่งูมี หมูป่ามีไม่มีลิง ก็ อ่ะ รีวิวปกติไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวค่อยรีวิว hyper แล้วกัน เอาทีม นี้ของแม็กว่ะ โอเคทีมนี้อ่ะลองดูทีมนี้ตัวหนืดด้วย <coughs> ก็ต้องขออภัยเสียงฉันนะครับอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ก็มาดูกันครับสับเอเรนนะว่าจะฆ่าได้ดีแค่ไหนนะ ก็ buff เป็นเกาะเลือดแล้วมั้งถ้าฉันจำไม่ผิด อ่ะเอเลนไปแทรกกลางแล้วนะ อ่ะเอเลนโดดครับผมตุบตุบสองตัว อ่ะไปแถวกลางแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โหบอท ก็ไม่แปลกครับผมใกล้วันจบลีกนะอ่ะเอเลนไปแทรกกลางแล้วผมเอาหายอ่ะเอเลนโดดไปนะครับ แทบไม่เห็นเลยอ่ะ เล็มผักโอเค ไปแล้วนะเห็นไหมเอเลนยืนตรงนั้น โอ้ยโดนสาบ แม่นจังวะ โดนเหยียบครับผม โอเคได้อยู่นะ สำหรับเอเลนนะ เหยียบเหยียบโหโดดยังบ่อยอ่ะ โหโหโหโดดโดดจัด แต่มันมีวิธีทำให้เอเลนไว้นี่อีกนะ เอเลนจะโดดได้แบบดีกว่านี้นะตอนนี้เอเลน skill ข้ามมันอยู่ที่6วิใช่ไหมล่ะแต่ถ้าฉันยัดเกียร์ของ เอมิเลียเข้าไปแล้วก็มันก็จะโดดเพิ่มขึ้นอีกนะ แล้วเวลาเราทักษะครึ่งหนึ่งนะซีตีว่า 12% ก็ตีว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะโดดอยู่ที่ประมาณ3วินะสับเอเลนถ้าติดตั้งให้มันนะก็เป็น option ธาตุพืชด้วย ก็เดี๋ยวค่อยไปทดสอบหลังไมค์แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสับเอเลน สร้างโล่เพิ่มหลบนะครับชีวิต ความเสียหายเคลื่อนที่นะครับก็โอเค ซับเอเลนนะก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกัน ก็อีกตาหนึ่งฉันได้อยู่นี่หว่าลืม ทดสอบอีกสักตาหนึ่งนะครับ เอาไปทีมนี้แล้วกันมา ก็ภายในเดือนนี้นะฉันคงไม่ทำเอเลนเป็นร่าง9ดาวหรอกเพราะว่า ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะทำบาวดูบิทก่อนนะ แล้วก็หวังว่าบาวดูบิทจะได้เป็น option เป็น ร่างโคลนนะครับ ถ้าไม่ได้ร่างโคลนก็คงจะ fail ระดับหนึ่งเลยเพราะว่า ก็ต้องไปตามล่าตั๋วรี ทักษะนะ เอ้ยรีความสามารถ hyper นะ เอเลนอยู่ไหนวะหาไม่เจอ โอ้โหอีกฝ่ายเบาล็อกโดดแบบ อย่างเถื่อนน่ะ โหเพิ่มแร่พันแบบ เถื่อนจัด โอ้โห อ๋อโอลิเวอร์ เพิ่มแร่พันแบบว่า เถื่อน อ่ะโดดไปเอเลน เอเลน buff ครับผม โอ้โหเดือด ต้องพัดละ แล้วก็ยิง missile ไป โอ้โหติดไอตัวคนที่รถถังด้วย อ๋อโอเค ไหวไหมเนี่ย โหดูเพิ่มแร่พันดิ เถื่อนจัด โอ้โหโอ้โห เอวิเลียแบบเป็นฝูงเลยนะ อ่ะเรียบร้อยครับเอเลนจะไปแทรกตรงกลางเอวิเลียละ อ่ะเอเลนถึงหน้าบ้านแล้วนะครับโอเค ถ้าไม่มีเอเลนน่าจะแพ้นะเพราะว่าติดโคนี่รถถังนะ อันนี้โชคดีที่ฝ่ายวิ่งมาเติมหน้าบ้านเพราะว่าไม่ได้เพราะติดเอเลนนะครับ ถ้าไม่มีเอเรนน่าจะแตกสำหรับทีมนี้นะ นะขอดูเกียร์หน่อยนะครับ นี่เกียร์ก็ ธรรมดานะ อ๋อไม่ธรรมดาทีม2นี่ว่า โอเค ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่ม บายครับผม